ถ่ายภาพแล้วสีเพี้ยน ถ่ายภาพแล้วสีไม่ตรง ไม่ได้อย่างที่เราอยากได้ จะแก้ตรงไหน ตั้งค่าตรงไหน
การที่สีในภาพถ่ายเพี้ยนไปจากธรรมชาติ เพี้ยนไปจากสีที่ตาเรามองเห็นนะครับ เป็นเพราะว่าเราตั้งค่า white balance ไม่ตรง
เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนนะครับ ตอนนี้ผมเอากระดาษมาวางตากแดดเลยนะครับ แล้วผมก็ตั้งค่า white balance เป็น Daylight ดูดูสีของกระดาษนะครับ เนี่ยจะได้สีนี้นะครับ ต่อไปผมจะตั้ง white balance ให้ผิดนะครับ ครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ผมตั้งค่า white balance เป็นทังสเตน แต่ผมเอากระดาษวางตากแดด เพราะฉะนั้นสีที่ได้มาเห็นไหมครับ สีมันเพี้ยน นี่ก็เป็นอีกตัวอย่างนะครับ คือกระดาษเราวางในร่มนะครับ ตอนนี้มีร่มแล้ว แต่ว่าผมตั้งค่า white balance ไป ฟลูออเรสเซนต์ สีก็จะอมสีม่วงๆอย่างนี้นะครับ นี่คือกรณีตัวอย่างนะครับในการตั้งค่า white balance ผิดนะครับ
แล้วเราจะตั้งค่า white balance ให้ตรงได้อย่างไรนะครับ แนวคิดก็มีอยู่ว่าถ้าเราถ่ายกลางแดดนะครับ เราก็ใช้ white balance Daylight เลย ถ้าเราถ่ายจากแสงนีออนหลอดฟลูออเรสเซนต์นะครับ เราก็ตั้ง white balance เป็นฟลูออเรสเซนต์
คราวนี้เรามาดูหลังกล้องนะครับว่าตัว white balance เนี่ยสัญลักษณ์เป็นแบบไหนแล้วก็ปรับตั้งตรงไหนนะครับ เอ่อตัวนี้เป็นหลังกล้องของ Canon นะครับ สัญลักษณ์ของเขาก็จะเป็นเนี่ยครับ เนี่ยตอนนี้เป็น Auto White Balance อยู่นะครับ ให้ดูเดี๋ยวผมปรับตั้งค่านะครับ ผมกด Q เข้าไป กล้องรุ่นอื่น ยี่ห้ออื่นก็จะสัญลักษณ์ก็จะเหมือนเหมือนกันนะครับ ไม่ต่างกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Auto White Balance นะครับ ต่อไปก็จะเป็น Daylight อันนี้ก็คือถ่ายในกรณีที่อยู่กลางแดดเลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็น Shade Shade นี่ก็คืออยู่ในร่ม เห็นสัญลักษณ์ไหมครับ อยู่ในร่ม มีแดดแต่ว่าอยู่ในร่มนะครับ ก็เราก็ใช้เฉดไปเอาต่อไป Cloudy ครับ Cloudy นี่ก็คือว่ามีแดดแต่ว่ามีเมฆมาบังแบบว่าบังมิดเลยนะครับ บังบังพระอาทิตย์มิดเลย อันนี้คือ cloudy นะครับ เราก็จะใช้ cloudy นะครับ เอาดูตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไปก็คือตัวนี้ครับ tungsten light tungsten light ก็คือหลอดไฟสีส้มๆ หลอดที่ร้อนนะครับ เปิดแล้วก็ร้อน เป็นสปอตไลท์รุ่นโบราณนะครับ ที่ว่าแสงส้มก็แล้วกันนะครับ เราก็ใช้ตัวนี้นะครับ ชื่อว่าทังสเตน ต่อมาเดี๋ยวต่อมาตัวนี้ครับ ตัว ฟลูออเรสเซนต์ ก็หลอดนีออนเนี่ยแหละครับ ที่เรียกว่านีออนบ้านเราสีขาวๆนะครับ เราก็ใช้ตัวนี้ ตัวต่อไป ก็จะเป็น flash ถ้าเรายิงแฟลชเราก็ต้องใช้ค่า white balance นี้นะครับ ตัวต่อมาก็จะเป็น Custom white balance หรือ Manual white balance นะครับ เป็นการตั้งค่าเองนะครับ ให้เราปรับ Manual เดี๋ยวค่อยพูดถึงในหัวข้อต่อไปนะครับ เพราะว่าค่อนข้างจะยาวนิดหนึ่งใน Custom white balance นะครับ แล้วก็อีกค่าหนึ่งนะครับ คือค่า K องศาเคลวินนะครับ ตัวนี้เราสามารถปรับตั้งได้นะครับ ตั้งแต่ สองพันห้าร้อย ถึง หมื่น นะครับ สีของภาพก็จะเปลี่ยนไปตามตัวเลขที่เราตั้ง ตัวนี้เห็นไหมครับ สัญลักษณ์เขาเป็นตัว K กล้องทุกตัวก็ที่กล้องระดับกึ่งโปรหรือกล้องโปรก็จะมีให้เราสามารถปรับตั้งค่า K ได้นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆน้องๆจะได้นำไปปรับใช้กันได้นะครับ ในการตั้งค่าสีของกล้องนะครับ ก็ขอให้สนุกกับงานถ่ายภาพนะครับ เราจะมีคลิปแบบนี้ลงเรื่อยๆนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ พบกันคลิปหน้านะ สวัสดีครับ